สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sumitra ขำแป๊ะ ชื่อเล่นชื่อไมค์เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2540 ค่ะ อายุ 18 ปี
เลือด
เลือดกรุ๊ปโอ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 สายศิลป์คำนวณ และจะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ ชอบสีดำ งานอดิเรกนะคะ ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือ ชอบเล่นกีฬาเล่นแบดค่ะ ชอบกิน กะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ
จบ
จบการแนะนำ
ขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย